มาซื้อน้ำ ซื้อน้ำร้านประจำจ้ะ ซื้อไปไว้ให้ลูกชายพี่น้อง อันนี้รอตังทอน ร้านนี้เพิ่นก็จะขายขนมขายของให้เด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะ รอตังทอนพี่น้อง อันนี้ได้แล้ว
รวมหมดเลย
<laughs> ขนมร้านเพิ่นก็หลายอยู่พี่น้อง เป็นขนมที่ขายให้เด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะ เสร็จแล้วแม่น้องภูมิก็ย่างมาซื้อกับข้าวพี่น้อง เพราะว่ากับข้าวอยู่หน้าโรงเรียนตอนเช้านี่กับข้าวก็จะขายหลาย มีลูกชิ้น มีกับข้าวขายหลายอยู่จ้ะ ร้านขนมเด็กน้อยก็หลายพี่น้อง แต่ว่ากับข้าวนี่แม่น้องภูมิก็ได้แล้วล่ะ มื้อนี้ก็ได้ลาบเนาะจ้ะ ได้ลาบ แล้วก็ได้ปลานึ่งพี่น้อง ร้านนี้เนาะจ้ะ ซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะไปซื้อโจ๊ก ไปซื้อโจ๊กต่อ อันนี้จะเป็นของกินที่อยู่หน้าโรงเรียนทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะ ตอนเช้าๆ เนาะจ้ะ แล้วแม่น้องภูมิก็จะมาซื้อไข่ต้มร้านนี้ ไข่ต้มนี่ก็ซื้อไปแล้วล่ะ แล้วก็จะมาซื้อโจ๊กพี่น้อง โจ๊กตอนเช้านี่แม่น้องภูมิก็จะเอาแค่แบบว่าเป็นถ้วยน้อยๆ หนึ่งเนาะจ้ะ วันนี้ไข่แข็งไหม ไข่แข็งไหม ไข่ขาวไม่แข็งใช่ไหม ถ้าไม่แข็ง ไม่แข็งเอาแต่หมูก็พอ แม่น้องภูมิจะไม่กินไข่ที่นิ่มๆ ไม่เอาเลยพี่น้อง เพราะว่ากินไม่ได้ น้องเขาก็จะฮู้จ้ะ เพราะว่าถ้าไข่ไม่แข็งก็ น้องคะ เอาให้น้องก่อนเลย ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เอา เอาแต่หมูก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไข่เป็นน้ำแม่น้องภูมิกินบ่ได้พี่น้อง ต้องให้น้องเขาเฮ็ดให้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าของหน้าโรงเรียนพญามนเนาะพี่น้องเนาะ ของก็ขายหลายอยู่ แล้วมีรถผลไม้ เดี๋ยวแม่น้องภูมิจะซื้อผลไม้ เอาแคนตาลูปให้ชิ้นหนึ่งเด้อจ้า อันผลไม้ร้านนี้เพิ่นก็น่ากินอยู่จ้ะ แม่น้องภูมิเอาแคนตาลูปจ้ะ ผลไม้ก็น่ากินน่ากินพี่น้อง แวะมาซื้อไข่เพิ่มอีกถุงหนึ่งพี่น้อง แม่น้องภูมิมาซื้อกล้วย เอากล้วยอีกถุงหนึ่งพี่น้อง ไปจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านกัน แม่น้องภูมิตอนเช้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวแม่น้องภูมิก็จะข้ามฝั่ง อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนเนาะพี่น้อง ก็จะมีโรงเรียนนักเรียนมากินข้าวเยอะแยะมากมาย ก็จะข้ามฝั่งแล้วจ้ะ จะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นแล้ว ของกินหลายบ่พี่น้อง รถก็หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเป็นหน้าโรงเรียนเนาะ แม่น้องภูมิจอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ พู้นรถมอไซค์แม่น้องภูมิจะจอดไว้ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งกันเลย ได้ของมาหลายอยู่จ้ะมื้อนี้ รถก็หลาย รถหลายต้องรอข้ามถนนก่อนพี่น้อง รถเยอะมาก รออีกแป๊บหนึ่ง ไปเลย บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะ รถก็จะหลายจ้ะ เพราะว่าเป็นหน้าโรงเรียน กะเอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ตลาดแม่น้องภูมิก็ไปซื้อของฝั่งพุ้นล่ะ พู้น เห็นบ่ ของก็ขาย ของขายหลาย อันนี้ของแม่น้องภูมิได้มาแล้วตอนเช้า ก็ได้มาหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็ออกจากนี้เสร็จแล้ว แม่น้องภูมิก็จะไปแวะซื้อน้ำสักแก้วหนึ่งส่ำนั้นล่ะพี่น้อง แล้วก็จะเข้าบ้านเลยเนาะจ้ะ เอาข้าวไปให้พ่อ เราต้องกินข้าวให้เสร็จก่อน 8 โมงพี่น้อง พอ 8 โมงแล้วแม่น้องภูมิก็ต้องนั่งเฮ็ดงานเลยจ้ะ กะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ